ตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม นิทรรศการศิลปะ สอง ในห้องโถงนิทรรศการ เครื่องปรับอากาศมีอุณหภูมิเหมาะสมและให้ความรู้สึกสบายเมื่อลมโชยมา ผนังทั้งสี่ด้านเต็มไปด้วยผลงานศิลปะซึ่งนำมาจัดแสดงในนิทรรศการนี้ และได้รับการจัดวางอย่างเป็นมืออาชีพ หลัวเฉินและชิวอวี่เดินอยู่ด้านหน้า ผู้คนซึ่งมาชมนิทรรศการศิลปะตามอยู่ด้านหลัง เดินตามไปพลางกระซิบกระซาบกัน ไม่มีใครอยากเดินไปอย่างโดดเดี่ยว ทุกคนติดตามสองผู้ยิ่งใหญ่ราวกับว่าการติดตามสองผู้ยิ่งใหญ่จะทำให้รสนิยมของพวกเขาสอดคล้องกันด้วย หลัวเวยเดินอยู่รอบนอกและไม่เดินเข้าไปร่วมประสมโรงเธอแค่ขยิบตาให้พ่อจากด้านข้าง ทำไมอาจารย์ชิวถึงมาที่นี่ได้ล่ะครับ หลัวเฉิงเพิกเฉยต่อหลัวเวยและหยุดฝีเท้าหน้าภาพวาดชิ้นแรกเพื่อพูดคุยกับชิวอวี่ ชิวอวี่สะบัดผมเบาๆ เพื่อนคนหนึ่งขอให้ฉันมาดูบอกว่าที่นี่มีภาพวาดที่ยอดเยี่ยมมาก แต่ดูเหมือนว่าตัวเธอเองจะมาสาย ภาพวาดที่ยอดเยี่ยมมาก หลัวเฉิงเลิกคิ้ว พูดซะผมนึกสงสัยเลยครับ ถ้าผลงานทั้งหมดอยู่ในระดับนี้ วันนี้ผมคงมาเสียเที่ยวแล้ว ขณะพูดหลัวเฉิงก็บุยยอไปไปยังภาพวาดแรก ชิวอวี่มองลายเซ็นและข้อความแนะนำนักเขียนด้านข้าง ก่อนจะยิ้มอย่างสบายใจ ที่แท้ก็เป็นผลงานของเหรินเฟยเฟย มีหน้าละสไตล์ถึงคุ้นตาข้อบกพร่องยังคงเหมือนกับผลงานชิ้นก่อนๆหนักมือเกินไป ทั้งสองวิพากษ์วิจารณ์ภาพวาดชิ้นแรกอย่างไร้ปราณี แม้ว่าจะมีกลุ่มคนตามติดอยู่ด้านหลังพวกเขา ทว่ายอดฝีมือทั้งสองกลับเอ่ยขึ้นอย่างไม่ไว้หน้า สนทนากันราวกับว่าไม่มีใครอยู่โดยรอบ ด้านหลัง เมื่อฝูงชนได้ยินคำวิจารณ์ซึ่งตรงไปตรงมาของทั้งสอง สีหน้าของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจ นี่คือจุดประสงค์ที่พวกเขาต้องการติดตามอยู่ด้านหลังผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสอง พวกเขาสามารถฟังความคิดเห็นที่ทั้งสองมีต่อภาพวาดเหล่านี้ได้อย่างใกล้ชิด เพียงแต่ทุกคนนึกไม่ถึงว่าผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองจะเห็นตรงเช่นนี้ มาถึงก็ตำหนิภาพแรกเสียแล้ว ต้องเข้าใจว่าศิลปินผู้รังสรรค์ผลงานชิ้นแรกนี้คือเหรินเฟยเฟย เป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียงในวงการจิตรกรรม แน่นอน ทั้งสองได้รับการยกย่องและเรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์ในวงการภาพวาดพู่กันโบราณ พวกเขามีคุณสมบัติที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการประเมินผลงานในนิทรรศการแห่งนี้ หากใช้สถานะในวงการดนตรีมาจำกัดความก็คือ หลัวเฉิงและชิววี่จัดอยู่ในระดับเดียวกับพ่อเพลงในอุตสาหกรรมดนตรี ส่วนเหรินเฟยเฟยและศิลปินคนอื่นในนิทรรศการครั้งนี้มีสถานะเทียบเท่ากับนักประพันธ์เพลงมือทองในวงการดนตรีเท่านั้น ทั้งสองเดินต่อไปยังภาพวาดที่สอง หนึ่ง ขณะนี้คณะผู้จัดนิทรรศการศิลปะได้ส่งคนมา ไม่คิดว่าอาจารย์หลัวกับอาจารย์ชิวจะมาปรากฏตัวในนิทรรศการศิลปะของเรา นิทรรศการของเราในวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก ถ้าหากไม่รังเกียจแล้วก็ขอมาจะพาทั้งสองท่านไปเยี่ยมชมทั้งสองท่านและมีคำถามอะไรสามารถถามผมได้ครับ ได้ค่ะ ชิวอวี่ตอบอย่างยิ้มแย้ม หลัวเฉิงไม่ได้ปฏิเสธ เจ้าหน้าที่ซึ่งทางนิทรรศการส่งมามีสีหน้าปลาบปลื้ม เช่นนั้นผมขออนุญาตแนะนำภาพวาดนี้นะครับ นี่คือผลงานของอาจารย์หยวนหลิว แนวคิดหลักคือทิวทัศน์ ไม่ต้องแนะนำ หลัวเฉิงเอ่ยเสียงแข็งโดยไม่รักษาน้ำใจ ใครเป็นคนวาดภาพนี้ผมไม่สนใจสีน้ำหมึกหนักขนาดนี้กลัวว่าผมสายตาสั้นแล้วว่าจะมองไม่ชัดงั้นหรือ เจ้าหน้าที่สีหน้านิ่งอึ้ง คุณมาที่นี่เพื่อก่อกวนหรือ เจ้าหน้าที่นึกสาปแช่งอยู่ในใจแต่ปากกลับไม่กล้าพูดอะไรทำได้เพียงมองชิวอวี่เพื่อขอความช่วยเหลือ วาดภาพจงใจเกินไป ชิวอวี่ถอนหายใจก่อนจะเดินไปยังภาพที่สาม เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ยอมจำนวนผลงานในนิทรรศการถูกปรมาจารย์ทั้งสองวิพากษ์วิจารณ์อย่างน่าสังเวช ทว่าฝูงคนกลับฟังอย่างสนุกสนาน นิสัยตรงไปตรงมาของอาจารย์หลัวเฉิงแบบนี้ผมชอบ อาจารย์ชิวอวี่ไม่ได้ไว้หน้าจิตรกรเลย ไว้หน้าทำไมภาพวาดพู่กันโบราณเขาวัดกันที่ฝีมือ ถ้าศิลปินเอาแต่ยกยอปอปั้นกันอย่างเดียวสิน่าเบื่อ ภาพนี้ของหยวนหลิวแย่จริงๆนั่นแหละ ภาพวาดของเหรินเฟยเฟยหนักมือเกินไปอย่างที่อาจารย์ชิวอวี่บอก อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ อันที่จริงหลัวเฉิงไม่ใช่คนอารมณ์ร้อน ทว่าวันนี้เขารู้สึกหงุดหงิดใจอยู่บ้าง ดังนั้นจึงไม่ได้พูดอ้อมค้อมเฉกเช่นยามปกติ อาจเป็นเพราะนิทรรศการศิลปะนี้มีผลงานของอิงงอจือรวมอยู่ด้วย เป็นเพราะลูกสาวของเขาตอนนี้หลัวเฉิงจึงเกิดความรู้สึกที่แย่มากต่ออิงงอจือ คุณไม่จำเป็นต้องแนะนำภาพนี้คงเป็นผลงานของสื่อเซียงสีนะเขาชอบวิธีสร้างสรรค์ผลงานด้วยสีน้ำมันผสมกับภาพวาดพู่กันโบราณ ไอเดียใช้ได้เพียงแต่ทำออกมาได้เละเทะ เนื่องจากเขาอารมณ์ไม่ดีเมื่อเห็นภาพที่สามหลัวเฉิงจึงเลือกที่จะวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา ข้อดีก็ยังมีอยู่หรอกแต่โดยภาพรวมแล้วเป็นไปตามที่คุณพูดจริงๆ ชิวอวี่เอ่ยขึ้นครึ่งเธอพอจะสัมผัสได้ว่าหลัวเฉิงอารมณ์ไม่ดีนัก แต่ก็ไม่ได้นำมาใส่ใจ ตราบใดที่คำวิจารณ์นั้นสมเหตุสมผล เดินต่อไป วิพากษ์วิจารณ์ต่อไป วันนี้หลัวเฉิงอยู่แนวหน้าเขาระบุข้อบกพร่องได้ทันทีที่เขาเปิดปาก การเลียนแบบธรรมชาติจะได้เพียงความงาม ไม่ได้จิตวิญญาณ กระจัดกระจายผลงานไม่มีจุดโฟกัส กล้ามเนื้อของกระต่ายตัวผู้และกระต่ายตัวเมียแข็งไปสักหน่อย เป็นภาพสัตว์อีกแล้วหงฟ้าตัวนี้วาดสู้ลูกสาวผมไม่ได้ด้วยซ้ำ อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ ชิวอวี่ซึ่งอยู่ด้านข้างกล่าวเสริม แต่กลับไม่ได้เป็นคำพูดเชิงบวกเช่นเดียวกัน เจ้าหน้าที่เหงื่อตก หากภาพวาดทั้งหมดนี้ถูกยอดฝีมือทั้งสองตำหนิ นิทรรศการศิลปะนี้จะต้องพังเมฆเป็นท่าอย่างแน่นอน หลังจากนี้นิทรรศการยังจะเปิดให้เข้าชมอีกสองวัน ชอคดีที่หลัวเฉิงไม่ได้จงใจมาสร้างปัญหา และเขาไม่ได้จ้องจับผิดการวิจารณ์ของเขามีอารมณ์มาเกี่ยวข้อง แต่ก็ยังมีเนื้อหาที่มีประโยชน์ เมื่อภาพพยัคฆ์ลงเขา ภาพหนึ่งปรากฏเบื้องหน้าหลัวเฉิง ในที่สุดเขาก็หยุดตำหนิ น่าสนใจทีเดียว เขามองดูอยู่ครู่หนึ่งเอ่ยขึ้นเบาๆ เจ้าหน้าที่ได้ฟังดังนั้นพลันรู้สึกราวกับรอดชีวิตจากภัยพิบัติ รีบร้อนเอ่ยขึ้น นี่คือผลงานของอาจารย์อเหลียนครับ ภาพนี้ ไม่ต้องแนะนำพวกเรารู้แล้ว จีวอนกล่าวด้วยรอยยิ้ม ทักษะของเงเหลียนก้าวหน้าไปเร็วมาก ครั้งสุดท้ายเขาก็วาดภาพเสือแถมยังได้รางวัลน่าเสียดายที่เขามุ่งเน้นไปที่ความอลังการจนลืมความมีชีวิตชีวาของภาพไป รางวัลนั้นเขาสมควรได้รับ หลัวเฉิงเอ่ย แต่เป็นเพราะคู่แข่งที่เขาเจอในครั้งนั้นเป็นศิลปินที่ไม่ค่อยรู้ประสา ชิวอี้พยักหน้า หลัวเฉิงพยักหน้ารอยยิ้มที่หาดูได้ยากปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา แต่ภาพวาดของงอวิเหลียนในวันนี้ไม่เลวจริงๆ ถึงจะยังมีนิสัยเดิมๆที่ยังแสวงหาความอลังการก็เถอะ แต่ผลงานของเขาก็น่าจะเป็นชิ้นที่ดีที่สุดในนิทรรศการศิลปะวันนี้ หรือว่าผลงานชิ้นเยี่ยมที่เพื่อนของอาจารย์ชิวพูดถึงจะเป็นชิ้นนี้ ฉันไม่แน่ใจ ชิวออีขมวดคิ้วมุ่นคือภาพวาดชิ้นนี้หรือ เธอไม่คิดว่าภาพวาดนี้ควรค่าแก่การเดินทางมาเห็นด้วยตนเองถึงที่นี่ ถึงแม้เพื่อนคนนั้นของเธอจะอยู่ในระดับปานกลาง ทว่าสุนทรียภาพทางศิลปะและรสนิยมในการเสพผลงานนั้นอยู่ในระดับปรมาจารย์อย่างแน่นอน งั้นรอดูกันต่อไป หลัวเฉิงเดินไปข้างหน้าอีกครั้ง ต่อให้เป็นภาพวาดของเงเหลียน ก็หยุดเขาได้เพียงสามนาทีเท่านั้น และภาพวาดสามสี่ภาพต่อมากลับทำให้หลัวเฉิงขมวดคิ้วอีกครั้ง ขณะที่เขากำลังจะหมดความอดทนอยากเอ่ยถามลูกสาวไปตามตรงว่าภาพวาดของอิงอจืออยู่ที่ไหน ทันใดนั้นชิ้นงานหนึ่งซึ่งอยู่ตรงหน้าก็ดึงดูดความสนใจของหลัวเฉิง เอ๊ะ ขณะที่ความสนใจของหลัวเฉิงถูกดึงดูดไว้ ชิวาวีก็เห็นภาพนี้เช่นเดียวกัน นี่คือภาพดอกไม้และนก มีดอกไม้สีเหลืองอ่อนอยู่ในภาพ ผีเสื้อกระพือปีกเหนือหมู่เกสร ผีเสื้อรักบุปผา ทั้งที่การจัดองค์ประกอบภาพนั้นช่างเรียบง่าย แต่กลัวสะกดเธอและหลัวเฉิงได้ในทันที ช่างเป็นการใช้สีที่วิเศษจริงๆ ดอกไม้ไม่ได้ถูกสลักออกมาอย่างละเอียดละออ แต่กลับให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติ เหมือนกับว่าในภาพสามารถส่งกลิ่นหอมของดอกไม้ออกมาได้ ชิวอวิเอ่ยขึ้นอย่างงอดไม่ไหว ฝูงชนด้านหลังเริ่มโกลาหลขึ้นมาทันใด ก่อนหน้านี้หลัวเฉิงเป็นผู้พูดส่วนชิวอวิกล่าวเสริม นี่เป็นครั้งแรกที่ชิวอวิออกตัววิจารณ์ภาพวาด และเป็นคำวิจารณ์ที่ดีมากนับตั้งแต่เริ่มต้น สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือ หลัวเฉิงพยักหน้าเช่นกัน ความงามและความสดชื่นของธรรมชาติทำให้ดูเหมือนผีเสื้อตัวนี้จะบินออกมาจากภาพ วาดภาพพู่กันโบราณถึงขั้นให้ความรู้สึกราวกับมีชีวิตจริงได้แบบนี้ ไม่ธรรมดา ดีกว่าของแงเหลียน อึ้งดูเหมือนนะว่าผมจะด่วนสรุปง่ายไปสักหน่อยผลงานที่ดีที่สุดในวันนี้คงจะเป็นผีเสื้อรักบุปผาชิ้นนี้ หลัวเฉิงเผยรอยยิ้มที่หาได้ยากยิ่ง ทันใดนั้นเอง ความฮือฮาของฝูงชนยิ่งชัดเจนขึ้น ทุกคนต่างเริ่มดูภาพเขียนอย่างตั้งใจ ผลปรากฏว่าทันทีที่ดูสายตาของหลายคนราวกับถูกมนต์สะกดของภาพนี้ดึงดูดไว้ ไม่ควรพูดว่าคนกลุ่มนี้เสแสร้งแกล้งชอบภาพวาดพู่กันโบราณ ถ้าทำไปเพียงเพราะเสแสร้งพวกเขาไม่จำเป็นต้องเดินทางมาชมนิทรรศการศิลปะในวันที่อากาศร้อนระอุถึงขนาดนี้ก็ได้ พวกเขามีความสามารถในการเสพผลงานในระดับหนึ่งจริงๆ และผู้ที่สามารถเสพและซาบซึ้งกับผลงานในระดับหนึ่งย่อมมองออกถึงความไม่ธรรมดาของภาพนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากมองดูด้วยความพินิจพิจารณา ภาพนี้สวยมาก ผีเสื้อตัวนี้สวยมาก ทำได้ยังไงเห็นชัดๆว่าดอกไม้สุดจะเรียบง่ายแต่กลับไม่ได้ให้ความรู้สึกสุขเอาเผากิน ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติมากๆ เฉียบขาด ดีกว่าภาพพยัคฆ์ลงเขาอีก อาจารย์หลัวเฉิงพูดถูกนี่สิควรจะเป็นผลงานที่ดีที่สุดในวันนี้ ใครเป็นคนวาดนะ ด้านล่างมีคำอธิบาย อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ มีคำอธิบายอยู่ใต้ภาพวาดแต่ละภาพก็จริง แต่ตัวอักษรนั้นมีขนาดเล็กมากจำเป็นต้องขยับเข้าไปดูใกล้ๆจึงจะมองเห็น นั่นก็เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพวาดก่อนที่จะเห็นข้อมูลของศิลปิน ไม่เช่นนั้นอาจบดบังความงดงามของภาพได้ ทุกท่านครับ ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็มองเห็นแสงสว่างอีกครั้ง เขาไม่คาดคิดว่าภาพวาดที่เรียบง่ายเช่นนี้จะดึงดูดคำชื่นชมจากทุกคนได้ ดีเหลือเกิน กอบกู้นิทรรศการศิลปะครั้งนี้ได้แล้ว เมื่อเห็นว่าทุกคนอยากรู้เกี่ยวกับศิลปินผู้วาด และอยากขยับเข้ามาดูใกล้ๆในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ยืดอก ไม่จำเป็นต้องขยับเข้ามาอ่านครับทุกท่าน ภาพนี้คือผลงานผีเสื้อรักบุปผาของอาจารย์อิงจือ อาจารย์อิงจือเป็นนักเขียนการ์ตูน นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเผยแพร่ภาพวาดพู่กันโบราณของเขาต่อสาธารณะ เสียงของเจ้าหน้าที่ดังกังวาน ราวกับรู้สึกถึงความภาคภูมิใจอยู่บ้าง ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองต่างเอ่ยชื่นชมภาพนี้ ทำให้เขาเกิดความมั่นใจขึ้นมาเต็มเปี่ยม อย่างไรก็ตาม ทันทีที่เขาพูดจบพื้นที่โดยรอบก็เงียบลงในชั่วพริบตา แกรกแกรกแกรก สีหน้าซึ่งกำลังมองมานับไม่ถ้วนนิ่งค้างราวกับถูกแช่แข็ง บางคนถึงกับสงสัยว่าตนฟังผิดไปหรือเปล่า น่าเสียดาย พวกเขาไม่ได้ฟังผิด มีคนมองเห็นตัวอักษรเล็กๆบนคำอธิบาย คำว่า อิงจือ ในคำอธิบายใต้ภาพนั้นระบุได้ไม่ยาก นี่คือผลงานของอิงจือ ตนเพิ่งชื่นชมผลงานไปเมื่อกี้เอง ใบหน้าของหลัวเฉิงแดงก่ำขึ้นมาทันใด ขยับเท้าและถอยหลังไปครึ่งก้าวอย่างอึดอัด สายตาของเขาฉายแววละอายและขุ่นเคืองใจ ชั่วครู่หนึ่งเหตุการณ์ฉากนี้ก็แลดูพิลึกสุดขีด อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ ทำไมจู่ๆถึงเงียบไปล่ะ เจ้าหน้าที่มองดูปฏิกิริยาของทุกคนด้วยความสับสน ผมพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า ฮ่าฮ่า ท้ายที่สุดหลัวเวยซึ่งอยู่ห่างออกไปก็หัวเราะอย่างอดไม่ได้ นับตั้งแต่เดินมายังภาพวาดผีเสื้อรักบุปผา หลัวเวยก็สังเกตสีหน้าของพ่อมาโดยตลอด ในเวลานี้เธอได้เห็นสีหน้าที่บึ้งตึงของพ่อแล้ว แน่นอน เธอยังสังเกตเห็นสีหน้าบูดเบี้ยวของบรรดาผู้ที่ชื่นชอบจิตรกรรมซึ่งกล่าวโจมตีอิงจือก่อนหน้านี้ ใครให้พวกคุณดูถูกอาจารย์ของฉัน หลัวเวยรู้สึกกระหยิ่มใจอย่างอดไม่ได้ อันที่จริงหลัวเวยมีภาพกุ้งหกตัวซึ่งวาดโดยหลินเยวียนอยู่ที่บ้าน แต่เธอไม่ได้หยิบออกมาให้คนอื่นเห็น เพราะเมื่อก่อนอาจารย์มีความตั้งใจว่าจะไม่เป็นจุดสนใจ แต่เห็นได้ชัดว่าไม่จำเป็นอีกต่อไป รอพ่อกลับบ้านไปฉันจะนำออกมาให้เขาดู เมื่อถึงตอนนั้นสีหน้าของพ่อจะต้องน่าสนใจกว่านี้อย่างแน่นอน เพราะภาพผีเสื้อรักบุปผานี้สำหรับเขาแล้วไม่ได้นับว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมอะไรนัก ตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ นิทรรศการศิลปะ สาม ผลงานของอิงจือ ที่วอวิตกตะลึงความประหลาดใจปรากฏว่าขึ้นมาในแววตาของเธอ นั่นแทบจะทำลายความเข้าใจที่เธอมีต่อนักเขียนการ์ตูน ในความเป็นจริง ภาพวาดนี้ได้ทำลายความเข้าใจที่ทุกคนมีต่ออิงจือ หลายคนไม่พอใจเมื่อเห็นชื่อของอิงจือบนป้ายประกาศที่หน้าประตู เหตุใดผลงานของนักเขียนการ์ตูนเชิงพาณิชย์จึงควรรวมอยู่ในนิทรรศการภาพวาดพู่กันโบราณ อย่างไรก็ตาม เมื่อเห็นภาพผีเสื้อรักบุปผานี้ สีหน้าของหลายคนเริ่มร้อนเผาขึ้นมา ไม่มีใครคาดคิดว่าฝีมือการวาดภาพพู่กันโบราณของอิงจือจะอยู่ในระดับมืออาชีพ หรืออาจสูงกว่าอาจารย์ภาพพู่กันโบราณมืออาชีพหลายคนด้วยซ้ำไป หลัวเฉิงก็คาดไม่ถึงเช่นกัน อย่างไรก็ตามหลัวเฉิงก็เป็นหนึ่งในผู้ยิ่งใหญ่ในวงการภาพวาดพู่กันโบราณ ถึงแม้ในใจจะเกิดความกระดากอายอยู่บ้าง แต่เขาก็ปรับอารมณ์ของตนเองได้อย่างรวดเร็ว ในห้องโถงนิทรรศการอันเงียบสงบ หลัวเฉิงเอ่ยขึ้นอีกครั้ง นักเขียนการ์ตูนที่มีฝีมือวาดภาพพู่กันโบราณระดับนี้หาได้ยากจริงๆ น่าเสียดายที่ภาพนี้สวยงามก็จริง แต่ยังขาดเสน่ห์เกณฑ์ในการตัดสินคุณภาพของภาพวาดนั้นไม่ใช่เพียงวาดให้สมจริงเท่านั้น ไม่งั้นดูภาพวาดก็พอแล้วยังต้องมีศิลปินอย่างพวกเราไปทำไม นี่อาจเป็นความน่าเสียดายที่มาพร้อมกับตัวตนในฐานะนักเขียนการ์ตูน หลัวเฉิงไม่ได้มีเจตนากลับคำ เช่นเดียวกับที่เขาพูดภาพนี้ไม่ได้ถึงขั้นไร้ที่ติจริงๆ ระดับความสามารถด้านจิตรกรรมของเขายังห่างจากขีดจำกัดด้านบนเล็กน้อย สักพักหนึ่ง ราวกับว่าทุกคนจะยกให้คำพูดของหลัวเฉิงเป็นกฎทอง พวกเขาต่างรับบทเป็นลูกขุนพลอยพยัคฆ์เพื่อบรรเทาความกระอักกระอ่วนของสถานการณ์ ใช่แล้ว อาจารย์หลัวเฉิงพูดได้ดี ภาพนี้ไม่ได้ดีถึงขั้นไร้ที่ติ เพียงเพราะผลงานอื่นๆในนิทรรศการศิลปะนี้ไม่ดีพอภาพวาดนี้เลยโดดเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจน ถ้าคิดจะเปรียบเทียบกับปรมาจารย์ภาพวาดพู่กันโบราณจริงๆก็ยังห่างกันอีกไกล ยังไงซะเขาก็อยู่ในวงการการ์ตูน ถึงจะมีความสามารถอยู่บ้างแต่ก็ทำได้แค่นี้ นี่เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดโดยโครงสร้างของวงการการ์ตูนเอง ภาพวาดพู่กันโบราณนอกจากความเกือบสมจริงแล้ว ยังแสวงหาแนวคิดทางศิลปะอีกด้วย ผลงานของอิงจือยังขาดแนวคิดทางศิลปะตรงนี้ไป นี่คือเสน่ห์ที่อาจารย์หลัวเฉิงกล่าวถึง อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ เมื่อได้ยินคำพูดของหลัวเฉิงและผู้คนโดยรอบ ชิวอวี่ก็ขมวดคิ้ว อาจารย์หลัวตั้งมาตรฐานสูงเกินไปสำหรับอิงจือหรือเปล่าคะ นี่คือนิทรรศการศิลปะขนาดกลาง คุณภาพของภาพผีเสื้อรักบุปผาได้บดบังภาพอื่นได้ทั้งหมด หลัวเฉิงกลับตัดสินด้วยมาตรฐานของจิตรกรรมระดับปรมาจารย์ ใช่ ชิวอวี่ยอมรับว่าคำพูดของหลัวเฉิงนั้นสมเหตุสมผล แม้ปัญหาอยู่ที่คำพูดหลัวเฉิงนั้นเป็นมาตรฐานที่มักใช้กับภาพวาดพู่กันโบราณระดับสูงเท่านั้น และหากวิจารณ์ตามมาตรฐานของภาพวาดระดับปรมาจารย์ ภาพผีเสื้อรักบุปผานี้ไม่นับว่าน่าทึ่งจริงๆ ทว่าคำถามคือ ในนิทรรศการศิลปะระดับนี้จำเป็นต้องยกระดับมาตรฐานให้สูงถึงขนาดนั้นเชียวหรือ หากตัดสินโดยใช้มาตรฐานภาพวาดพู่กันโบราณระดับสูง นิทรรศการระดับนี้มีแต่จะล้มเหลวอย่างแน่นอน ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นแต่การทำเกินพอดีก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดี ก็แค่พูดความจริง หลัวเฉิงตอบโดยที่รู้อยู่แก่ใจแล้วว่ามาตรฐานของเขาสูงเกินไป แต่เขาไม่ชอบอิงจือ หากภาพผีเสื้อรักบุปผานี้ไม่ใช่ผลงานของอิงจือ เขาคงชื่นชมศิลปินคนนี้และสนับสนุนเขาด้วยซ้ำไป หากเป็นอิงจือแล้วก็ยังไม่เพียงพอ ผลงานระดับนี้ฝีมือระดับนี้ยังไม่เพียงพอให้ลูกสาวของเขายกย่อง หรือแม้แค่คำนับเป็นอาจารย์ด้วยซ้ำไป แม้จะพูดเช่นนั้นก็เถอะ หลัวเฉิงยังคงมองดูภาพนี้อีกหลายครั้ง ให้ความสนใจมากขึ้นและใช้เวลานานกว่าภาพวาดของเงเหลียน ชิวอวี่เลิกคิ้วก่อนจะจ้องมองภาพวาดอีกครั้งด้วยความชื่นชม โดยที่ไม่ได้พูดอะไรอีก แม้ว่าเธอจะไม่รู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างลูกสาวของหลัวเฉิงและอิงจือ ทว่าจากสถานการณ์ตรงหน้าเธอกลับเข้าใจบางอย่างขึ้นมา ไม่มีอะไรมากไปกว่าอคติโดยธรรมชาติของจิตรกรและผู้ที่ชื่นชอบภาพวาดพู่กันโบราณ จิตรกรเชิงพาณิชย์ไม่เข้าใจศิลปะ ทั้งตัวมีแต่กลิ่นเงิน เมื่อเอ่ยถึงนักเขียนการ์ตูนจิตรกรแบบดั้งเดิมบางคนมักจะมีความรู้สึกเหยียดหยามในลักษณะนี้อยู่เสมอ ถึงขั้นที่ต่อให้เห็นได้ชัดว่าภาพผีเสื้อรักบุปผาจะเยี่ยมยอดมากแล้ว แต่ทุกคนกลับไม่เต็มใจที่จะยอมรับในความเป็นเลิศของภาพนี้ นี่นับได้ว่าเป็นฉากเล็กๆของการก่อตัวของห่วงโซ่แห่งการดูถูกในวงการนี้ สรุปแล้วปัญหาอยู่ที่ตัวตนในฐานะนักเขียนการ์ตูนของอิงจือ และท่ามกลางบรรยากาศอันพิลึกพิลั่นนี้เอง จู่ๆเสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นข้างหูของชิวอวี่ ขอโทษทีนะเสี่ยวอวี่รถติดมากเลยมาสาย รอยยิ้มผุดบนใบหน้าของชิวอวี่หันไปมองผู้ที่มาใหม่ ฉันคิดว่าพี่เจิ้งจะเทฉันซะแล้ว จะเป็นไปได้ยังไง ผู้ที่มาใหม่เอ่ยขึ้นจากนั้นจึงมองไปยังด้านหลังของชิวอวี่ เอ่ยอย่างร่าเริง คึกคักกันน่าดู อาจารย์เจิ้งจริงนี่นา มีคนจดจำผู้หญิงซึ่งเข้ามาทักทายชิวอวี่ได้ ฝูงชนคึกครื้นขึ้นมาในชั่วพริบตา เจิ้งจริงซึ่งเป็นบุคลากรระดับพ่อเพลงในอุตสาหกรรมดนตรี นับได้ว่าเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง นึกไม่ถึงว่าในนิทรรศการศิลปะวันนี้ ไม่เพียงได้พบกับผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองจากวงการภาพวาดพู่กันโบราณ แต่ยังได้พบกับพ่อเพลงคนหนึ่งในวงการดนตรีอีกด้วย ถูกต้อง ผู้ที่มาถึงไม่ใช่ใครนอกจากเจิ้งจิง คนที่เชิญชิวอวี่มาชมนิทรรศการศิลปะในครั้งนี้ก็คือเจิ้งจิง หลัวเฉิงหันมาอาจารย์เจิ้งจิงก็คือเพื่อนที่อาจารย์ชิวพูดถึงหรือครับ ใช่ค่ะอาจารย์หลัวเฉิงฉันรู้จักคุณเจิ้งจิงยิ้มแย้มพลางเอ่ยทักทายหลัวเฉิงจากนั้นจึงหันไปมองภาพผีเสื้อรักบุปผาบนผนังและเอ่ยขึ้นอย่างประหลาดใจ ภาพนี้สวยมากชิวอวิคลี่ยิ้มพี่เจิ้งไม่ต้องอุบไว้หรอกที่เชิญฉันมาดูนิทรรศการศิลปะคงไม่ใช่เพราะอยากให้ฉันดูภาพนี้แค่ภาพเดียวหรอกสินะ ไม่ใช่เจิ้งจิงส่ายหน้าถึงภาพนี้จะดีแต่ก็เทียบกับภาพที่ฉันอยากให้เธอได้ดูไม่ได้เลย เจิ้งจิงเอ่ยด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมชิวอวิตกใจไปชั่วขณะไม่ใช่ภาพนี้หรือหลัวเฉิงมีสีหน้าประหลาดใจเช่นกันในนิทรรศการครั้งนี้มีผลงานที่ดีไปกว่าผีเสื้อรักบุปผาด้วยหรือ คล้ายกับว่าจะฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้ทันใดนั้นหลัวเฉิงคลี่ยิ้มกว้างและเอ่ยด้วยความกระตือรือร้น รบกวนอาจารย์เจิ้งช่วยนำทางไปได้ไหมครับผมสนใจภาพวาดที่คุณพูดถึงมาก ได้ค่ะเจิ้งจิงรีบตอบอย่างมีความสุขฝูงชนซึ่งตามมาด้านหลังดวงตาเบิกกว้างเริ่มตื่นเต้นตามไปด้วย เดิมทีหลายคนรู้สึกไม่ชอบใจเมื่อภาพผีเสื้อรักบุปผาของอิงจือบดบังผลงานอื่นๆในนิทรรศการทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเจิ้งจิงบอกว่ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมกว่าผีเสื้อรักบุปผาแน่นอนว่าทุกคนจึงย่อมมีความสุข และไกลออกไปหลัวเว่ยกลับขมวดคิ้วในนิทรรศการศิลปะครั้งนี้จะมีผลงานไหนดีไปกว่าผลงานของอาจารย์อิงจือ เธอรู้สึกกังวลอย่างอดไม่ได้ถ้าผลงานของอาจารย์ถูกคนอื่นเอาชนะไปได้คงจะน่าเสียดายมาก หลัวเว่ยรู้อยู่เต็มอกว่าภาพผีเสื้อรักบุปผานี้อาจารย์อิงจือไม่ได้วาดอย่างจริงจังและไม่ได้แสดงถึงความสามารถที่แท้จริงของอาจารย์อิงจือ เธอถึงขั้นอยากจะกลับไปหยิบภาพกุ้งหกตัวมาจากบ้าน ทว่าเธอไม่สามารถไปหยิบภาพกุ้งหกตัวออกมาได้ นักศึกษาหลายคนจากวิทยาลัยศิลปะฉินโจวต่างรู้จักภาพนั้นและรู้ว่านั่นคือผลงานของหลินเยวียนเมื่อใดที่เปิดเผยภาพนี้ไปตัวตนของอาจารย์อิงจือก็จะถูกเปิดเผยอย่างง่ายดาย อารมณ์ของหลัวเวยซับซ้อนขึ้นมาเธอเดินตามกลุ่มคนขนาดใหญ่ซึ่งนำโดยเจิ้งจิงเข้าไป เมื่อเป็นเช่นนี้ฝูงชนเดินผ่านภาพวาดไปเจ็ดแปดภาพและในที่สุดก็หยุดลงเบื้องหน้าผลงานชิ้นหนึ่ง นี่คือภาพวาดพู่กันโบราณซึ่งใช้ม้าเป็นแนวคิดหลัก ตอนที่เจ็ดร้อยแปดสิบห้าภาพวาดที่สยบทั้งนิทรรศการ ใช่แล้วเจิ้งจิงนำภาพม้าควบของอิงจือออกมาจัดแสดง ด้วยเหตุนี้เธอจึงตั้งใจเชิญชิวาวีซึ่งเป็นเพื่อนสนิทจากวงการภาพวาดพู่กันโบราณมาเชยชมภาพนี้ ในความคิดของเจิ้งจิงภาพวาดนี้ไม่ควรถูกวางทิ้งไว้เฉยๆโดยไม่เป็นที่รู้จัก เมื่อนิทรรศการศิลปะนี้มีชิวาวีซึ่งเป็นยอดฝีมือด้านการภาพวาดพู่กันโบราณอยู่เธอเพียงแค่แสดงความคิดเห็นซึ่งเป็นกลางเพียงไม่กี่ประโยคจะทำให้ภาพม้าควบและศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานนี้อย่างอิงจือโด่งดังพร้อมกันในคราวเดียวได้ในทันทีอย่างแน่นอน นี่คือจุดประสงค์ของเจิ้งจิงทันทีที่เจ้าหน้าที่เห็นภาพม้าควบเขาแทบเอ่ยขึ้นมาตามสัญชาตญาณ นี่ก็เป็นภาพของอาจารย์อิงเมื่อคำพูดมาถึงริมฝีปากเจ้าหน้าที่กลับหยุดลงวันนี้เขาพูดอะไรก็ดูเหมือนจะผิดไปเสียทุกอย่างไม่พูดเลยก็แล้วกัน ฝูงชนกลับไม่ได้สนใจเจ้าหน้าที่กล่าวให้ชัดเจนก็คือความสนใจของทุกคนล้วนเบนไปรวมกันที่ภาพม้าควบโดยสมบูรณ์ รูปลักษณ์ภายนอกของม้านั้นถูกกวาดด้วยเส้นกลมกลึงและแข็งแรงผสมผสานกับหมึกหนาและฝีแปรงหนักซึ่งแฝงด้วยกลิ่นอายของตัวอักษรชาวซู พื้นที่ขนาดใหญ่บริเวณหัวม้าซึ่งเว้นว่างไว้แสดงถึงบริเวณที่แสงตกกระทบช่วยเสริมมิติและเน้นย้ำความรู้สึกแข็งแกร่งบริเวณหัวม้า ใช้พู่กันซึ่งหนักและชัดเจนลากลงมา สะท้อนให้เห็นถึงท่าทางที่แข็งแรง ทรงพลังแต่ก็ยังคล่องแคล่วของม้า ช่วงลำตัวถูกวาดด้วยหมึกที่อ่อนกว่าเพื่อให้เห็นโครงสร้างของร่างกายอย่างชัดเจน ใช้เส้นที่เข้มเพื่อเน้นข้อต่อและความแข็งแกร่งของกีบม้า แผงคอและหางม้านั้นสง่างามเป็นที่สุด ปัดฝีแปรงกว้างราวกับกำลังโบกสะบัดอยู่ในอากาศ หลายวินาทีผ่านไป ครั้งแรกในวันนี้ หลัวเฉิงและจี้วอวี่ยังไม่ทันได้พูดอะไร กลุ่มผู้ชื่นชอบภาพวาดพู่กันโบราณก็เริ่มพูดคุยกันด้วยความตื่นเต้น ทำให้งานนิทรรศการภาพวาดเข้าสู่ช่วงที่มีผู้ชมคึกคักเป็นครั้งแรก ภาพนี้สุดยอดมาก กล้ามเนื้อของม้าสวยมาก สีน้ำหมึกถูกต้องลงตัวให้ความรู้สึกยิ่งใหญ่และทรงพลัง ก่อนหน้านี้ฉันคิดว่าภาพพยัคฆ์ลงเขาของเงเหลียนนั้นยอดเยี่ยม เทียบได้กับภาพนี้แล้วเสือตัวนั้นเหมือนว่าจะไม่ได้น่าเกรงขามสักเท่าไหร่ ภาพนี้ต่างหากถึงเรียกว่าทรงพลัง ท่วงท่าสง่างามจิตวิญญาณเปี่ยมล้นองอาจทรงพลังเห็นชัดๆว่าฉากหลังมีแค่กระดาษเซวียนจือ แต่ม้าพวกนี้กลับให้นำมาซึ่งจินตนาการอันไม่สิ้นสุด นี่สิถึงจะเรียกว่าภาพที่งดงามและเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณ จิตรกรถ่ายทอดความรู้สึกของเขาผ่านหมึกและพู่กันออกมาอย่างมีความสุข เสน่ห์ของม้าศึกได้รับการถ่ายทอดออกมาอย่างเต็มเปี่ยม ฝีแปรงรวดเร็วและเฉียบขาดบวกกับเส้นที่มั่นคงและลื่นไหล ราวกับว่าความรู้สึกของเขาพวยพุ่งอย่างไม่อาจควบคุมได้ เป็นผลงานที่น่าทึ่งอย่างแท้จริง อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ ฝีมือเป็นเลิศ หลัวเฉิงจ้องมองภาพม้าควบอย่างใจลอย เขาลืมอิงจือไปชั่วขณะจิตใจของเขากำลังวนเวียนอยู่ในภาพนี้ ชำระล้างความธรรมดาสามัญของม้าที่มีมาแต่โบราณ ในตาคู่สวยของชีวอวี่ตกตะลึง หลังจากนั้นไม่นานเธอจึงเอ่ยขึ้นอย่างสะท้อนใจ นึกไม่ถึงว่าจะได้เห็นฝีมือระดับปรมาจารย์ในนิทรรศการศิลปะเล็กๆแบบนี้มิน่าละพี่เจิ้งถึงชมเป่าแบบนี้ เจิ้งจิงคลี่ยิ้มบาง ปฏิกิริยาของฝูงชนนั้นเป็นไปตามความคาดหมายของเธอ ภาพวาดนี้ทำให้ผู้ที่เข้าใจงานจิตรกรรมเคลิบเคลิ้ม มรรคาแห่งภาพวาดพู่กันโบราณคือการแสวงหาธรรมชาติ ในที่สุดหลัวเฉิงก็รู้สึกตัวเขาสูดลมหายใจเข้าลึก ก่อนหน้านี้ผมถึงบอกว่าผีเสื้อรักบุปผายังไม่ดีพอ ผลงานที่มีทั้งความงามภายนอกและจิตวิญญาณอย่างแท้จริงคือม้าเหล่านี้ พวกมันมีทุกสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้ ไม่เพียงมีจิตวิญญาณอันเปี่ยมล้น แต่ยังมีจิตวิญญาณอันสูงส่งภาพนี้ทำให้เราสัมผัสได้ถึงอิสรภาพและความกระตือรือร้นของศิลปิน เขารู้สึกตกใจอยู่บ้าง ภาพวาดนี้เกือบจะล้มล้างเทคนิคการวาดภาพพู่กันโบราณแบบดั้งเดิม โดยแสดงออกถึงวิธีของสัจจนิยมผ่านแนวคิดจินตนิยม เหมือนแต่ไม่ได้พยายามให้เหมือนไปเสียทั้งหมด ภาพวาดมีทั้งสไตล์ที่สมจริงโดยไม่ได้สูญเสียเสน่ห์ของภาพวาดพู่กันโบราณไป อาจกล่าวได้ว่าความวิจิตรและสง่างามของภาพม้านั้นได้รับการถ่ายทอดออกมาอย่างชัดเจน ด้านหลัง ผู้ที่ชื่นชอบจิตรกรรมล้วนตกตะลึง หลังจากได้ยินความคิดเห็นของชีวอวี่และหลัวเฉิง ในใจของพวกเขาเกิดความตื่นเต้นยิ่งขึ้น นี่แหละคือผลงานที่สยบทั้งนิทรรศการได้ ภาพผีเสื้อรักบุปผาของอิงจือไม่มีอะไรแบบนั้น ภาพผีเสื้อรักบุปผามีเรือจะเทียบได้ การที่ภาพนี้มาปรากฏใจนิทรรศการศิลปะนี้ บอกได้เลยว่านับเป็นเกียรติอย่างสูง ถึงยังไงอิงจือก็เป็นนักเขียนการ์ตูน เขาก็ควรดูภาพนี้ให้ดีเรียนรู้แก่นแท้ของภาพวาดพู่กันโบราณ แปลกจัง ศิลปินที่วาดภาพนี้คือใคร ทำไมถึงไม่เซ็นชื่อล่ะ อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ ความหดหู่ของบรรดาผู้ที่ชื่นชอบงานจิตรกรรมซึ่งเกิดจากภาพผีเสื้อรักบุปผานั้นอันตรธานหายไปในทันที ท้ายที่สุดนักเขียนการ์ตูนก็ไม่อาจคว้ารางวัลที่หนึ่งในนิทรรศการศิลปะ ทันใดนั้นความสงสัยใหม่ๆก็ผุดขึ้นในใจ นี่คือภาพวาดซึ่งไม่ได้ลงชื่อศิลปิน มีคนพยายามมองหาคำอธิบายเกี่ยวกับศิลปินใต้ภาพวาด หลัวเฉิงและชิวอวี่ก็มองไปยังป้ายคำอธิบายผู้เขียนด้วยสีหน้าความสงสัยเช่นกัน อย่างไรก็ตาม เมื่อเห็นคำอธิบายซึ่งเขียนด้วยตัวอักษรขนาดเล็กด้านล่างภาพ ทุกคนต่างตะลึงงัน ใบหน้าของแต่ละคนนั้นสับสนนิ่งอึ้งราวกับถูกแช่แข็ง ทันทีที่เห็นชื่อศิลปินบนคำอธิบายใต้ภาพ คำสองพยางค์หลุดจากปากของทุกคนซ้ำแล้วซ้ำเล่า อิงจือ ภาพวาดนี้เป็นผลงานของอิงจือจริงๆ จึงจริงยิ้มพลางมองไปยังหลัวเฉิงและชิวอวี่ซึ่งมีสีหน้าเหลือเชื่อ ถูกต้องภาพวาดนี้มาจากปลายพู่กันของนักเขียนการ์ตูนอิงจือ เขาคือปรมาจารย์ด้านการวาดภาพพู่กันโบราณซึ่งซ่อนเร้นฝีมือเอาไว้ ให้ตายสิ เมื่อความจริงถูกเปิดเผยโดยเจิ้งจิง ฉากแห่งความตื่นเต้นก็ปะทุขึ้นทันใด อิงจือ เป็นไปได้ยังไง เป็นผลงานของอิงจืออีกแล้วเหรอ อิงจือเป็นนักเขียนการ์ตูนไม่ใช่หรือไง ฉันผิดปกติหรือว่าโลกนี้มันผิดปกติกัน ภาพวาดพู่กันโบราณที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้มาจากปลายพู่กันของนักเขียนการ์ตูน ฝีมือของเขาน่ากลัวมาก นี่ยังเป็นภาพจำที่ผมมีต่อนักเขียนการ์ตูนอยู่หรือเปล่านะ ผีเสื้อรักบุปผาก็ว่าไปอย่างแต่เขาวาดภาพนี้ออกมาเนี่ยนะ บ้านยอมแล้วยังต้องการอะไรอีก ให้ตายสิจะตบหน้าพวกเราแบบนี้เลยเหรอ กว่าจะหาภาพที่ดีกว่าผีเสื้อรักบุปผาได้ก็ยากแล้ว แต่คนวาดภาพนี้กลับเป็นอิงจือ อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ ท่ามกลางเสียงกรีดร้องระงม ฝูงชนซึ่งชื่นชอบจิตรกรรมทั้งหลายต่างตะลึงงัน ภาพม้าควบซึ่งพวกเขาชื่นชมมาเป็นนานนั้น แท้จริงแล้วอิงจือเป็นคนวาดนั่นทำให้ความเข้าใจซึ่งพวกเขามีแต่เดิมถูกอิงจือทำลายลงจนแตกเป็นเสี่ยงๆ ความกระหยิ่มใจ ความสง่างาม จิตวิญญาณ ความรู้สึกเหนือกว่าทั้งปวงของเหล่าผู้ชื่นชอบจิตรกรรมล้วนกลายเป็นเพียงเรื่องน่าขันเมื่อเผชิญหน้ากับภาพม้าควบ แต่ละคนถูกตบหน้าฉาดใหญ่ อิงจือหรือชิวอวิใจลอย ในใจของหลัวเฉิงกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกปั่นป่วนที่พลุ่งพล่าน หน้าอกของเขากระเพื่อมขึ้นลงอย่างรุนแรง ยิ่งเป็นผู้ที่มีความรู้มากเท่าไหร่ ยิ่งเข้าใจว่าภาพนี้หมายความว่าอย่างไร อิงจือคนนี้คือยอดฝีมืออย่างแท้จริง ชั่วขณะนี้หลัวเฉิงไม่สามารถคัดค้านความตั้งใจของลูกสาวในการคำนับอิงจือเป็นอาจารย์ได้อีกต่อไป ภาพวาดนี้ทำให้แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังรู้สึกละอายใจ แต่เขากลับไม่รู้เลยว่าลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของเขาก็เพิ่งรู้ว่าภาพวาดนี้เป็นฝีมือของอาจารย์ของตนเองเช่นกัน ที่แท้อาจารย์อิงจือก็มีผลงานอื่นในนิทรรศการนี้ด้วย หลัวเวยดวงตาเบิกกว้างในทันทีหลังจากได้ฟังคำตอบ เธอคลี่ยิ้มกว้าง ฉันว่าแล้วเชียว ผีเสื้อรักบุปผาไม่มีทางเป็นตัวแทนของระดับฝีมือของอาจารย์ได้เลย ถ้าจะใช้ภาพนั้นมาจัดแสดงในนิทรรศการศิลปะ ก็ออกจะสุกเอาเผากินเกินไปละมั้ง เมื่อมองดูภาพม้าควบระดับนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าภาพกุ้งหกตัว แถมยังใช้ทักษะที่เหนือกว่าภาพกุ้งหกตัวด้วยซ้ำไป เพราะภาพสัตว์ที่วาดนั้นซับซ้อนกว่า ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคนนิทรรศการภาพวาดพู่กันโบราณนั้นโกลาหลเพราะนักเขียนการ์ตูนคนหนึ่ง ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้แอดนะครับ ขอบคุณครับ